เมื่อเราทำการเตรียมแปลงดินเสร็จในคลิปที่แล้วคลิปนี้เราก็จะมาทำการปลูกกันเลยโดยทั่วไปแล้วแปลงสวนใหญ่ๆเขาจะนำไปเลี้ยงรากก่อนที่จะนำมาทำการปลูกแต่เราจะไม่เลี้ยงรากเราตัดเสร็จเราจะปลูกเลยทันทีนะโดยวิธีการเลี้ยงรากของเขาเขาจะไปนำปลูกในถุงดำก่อนประมาณหนึ่งเดือนหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วนำมาปลูกเราง่ายๆขุดขึ้นมาแล้วก็ตัดใบตัดรากแล้วก็นำมาปลูกใหม่เลยหลังจากนี้ครับทุกคนเราจะมาลุ้นกันว่าจะรอดกี่ต้นและจะตุยกี่ต้นนะครับหรือว่าจะตุยหมดอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงตอนนี้เราก็มาสู่วิธีการปลูกกันเลยวิธีการปลูกก็ง่ายๆครับทุกคนหนึ่งต้นเราจะจิ้มลงไปต่อหนึ่งหลุมการจิ้มก็เหมือนเราดำนานี่แหละครับง่ายๆความลึกในการที่เราฝังลงไปในดินประมาณหนึ่งข้อมือและจากนั้นเราก็ขยับไปแต่ละต้นห่างอยู่ช่วงประมาณสามสิบเซนติเมตรต่อต้นทุกคนสังเกตเห็นใบแห้งๆนะไหมครับสีน้ำตาลเราจะไม่ทำการแกะออกนะเราจะปลูกลงไปพร้อมกันเลยเราจะลองว่ามันจะรอดไหมนี่เป็นการทดลองนะครับและส่วนต้นไหนที่เล็กเราจะใช้ สองถึงสาม ต้นต่อหนึ่งหลุมในการปลูกนะฮะส่วนในการตัดใบนั้นนะทุกคนเราจะตัดจากข้อที่เขียวที่สุดมันจะมีข้อสีเขียวและข้อสีน้ำตาลใช่ไหมให้เราตัดข้อสีเขียวนั้นออกหมดเลยสำหรับรากเราจะตัดออกแล้วเหลือไว้หน่อยนึงประมาณเซนนึงเหลือรากเก่าเขาไว้เซนนึงจากนั้นเราก็ปลูกได้เลยและก็รอให้เขาแตกรากใหม่น่าจะประมาณอาทิตย์นึงเดี๋ยวยังไงเรามาลองดูกันครับว่าเขาจะแตกยอดและแตกรากใช้เวลากี่วันเนาะสำหรับตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งร่องนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นร่องที่สองกันต่อต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้มีที่ดินเยอะเนาะที่ปลูกเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราเลยใช้ช่องว่างรอบสวนข้างๆรั้วสวนนะครับเป็นแปลงเราจะทำการปลูกไปตามแนวรั้วนะครับในความคิดคิดว่าในอนาคตข้างหน้าถ้ามันเป็นกอเนาะมันแตกกอใหญ่เยอะอย่างนี้มีการคิดว่าน่าจะเอารั้วเนี่ยออกแล้วก็ให้กอตะไคร้เนี่ยเขาเป็นรั้วแทนแบบนี้ทุกคนว่าดีไหมครับทำแบบนี้แต่ในความคิดผมอยากทำแบบนี้นะผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะสวยดีเนาะทุกคนคิดว่าไอเดียนี้เป็นไงบ้างครับพอจะใช้ได้ไหมและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับทุกคนและก็ครั้งนี้ก็เป็นการปลูกครั้งที่สองของผมในชีวิตเลยนะและสำหรับใครที่มีวิธีการหรือเทคนิคดีๆก็ลองมาแชร์แบ่งปันในเมนต์ได้นะครับเพราะครั้งแรกนะครับที่ผมปลูกไปผมนำไปแช่น้ำนะผมตัดรากออกหมดเลยแล้วก็ลอกกาบใบแล้วก็นำไปแช่ไว้ในน้ำประมาณหนึ่งอาทิตย์ทุกคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีต้นที่เน่าเกือบหมดเลยนะครับแล้วเหลือไม่กี่ต้นเองที่เหลือใช้งานได้ผมก็เลยก็เลยเปลี่ยนวิธีนะครับลองมาใช้วิธีนี้ดูว่าจะ work ไหมก็รอลุ้นกันดูนะครับโอเคครับเราปลูกข้างข้างในเสร็จแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ออกมาปลูกข้างนอกแล้วข้างนอกสวนรั้วรอบนอกก็จิ้มใบปกตินะครับตามเดิมครับลึกหนึ่งเซนเอ้ยไม่ใช่ลึกหนึ่งข้อนิ้วห่างสามสิบเซนหลุมละหนึ่งต้นถ้าต้นถ้าต้นไหนเล็กให้เราใช้ สองถึงสาม ต้นนะครับส่วนต้นพันธุ์นะครับที่เราได้มาเนี่ยก็เราต้องเท้าความตั้งแต่แรกๆเลยนะเราไปขอมาจากเพื่อนบ้านนะครับสามต้นแล้วก็นำมาปลูกพอมาปลูกแล้วมันรอดมาหนึ่งต้นแล้วหนึ่งต้นนั้นอ่ะมันอยู่ได้ถึงหนึ่งปีหนึ่งปีแล้วเราก็เลยทำการถอนตัวนี้เราก็เลยมาขยายพันธุ์ต่อนะครับก็ลองดูว่าขยายพันธุ์ต่อเนี่ยจะได้กี่กอนะครับทำไมอยากจะปลูกไข่หอมตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะเห็นในคลิปนะในคลิป YouTube ที่เขาบอกว่าใช้ใบมันเนี่ยครับสกัดเอาน้ำมันเนี่ยใบเนี่ยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีน้อยวันนี้ในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันดีนะครับถ้าเกิดว่าชีวิตเราดีขึ้นกว่านี้เรามีที่ปลูกเรามีแปลงปลูกเราก็ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์นะเราก็มีพันธุ์ที่พร้อมของเราเองอยู่แล้วเราก็แค่หาพื้นที่ปลูกเท่านั้นเองนะครับนี่คือเราเริ่มจากเล็กๆไปสู่ใหญ่ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจริงไหมครับวันนี้เรามีความฝันอย่างนี้เราก็เตรียมพร้อมไว้ใน สิ่งที่เราพร้อมในสิ่งที่เรามีและต่อไปมันอาจจะดีกว่านี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเราก็ได้นะครับโอเคครับแล้วก็เราปลูกเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำเลยทันทีนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับแล้วก็ให้ดินรัดต้นเขาแน่นนะครับเขาจะได้เกิดการแตกรากเนาะก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดนะครับและใครที่ดูมาถึงตรงนี้มีวิธีการหรือเทคนิคดีๆนะครับก็แชร์แบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้กันในคอมเมนต์ได้นะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบและก็มาถึงตรงนี้นะครับและก็เราก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันที่ความสำเร็จครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผม